ท่านผู้ชมครับวันนี้วิถีชุมชนคนอุตรดิตถ์ครับ ไม่ได้เห็นอุปกรณ์เครื่องมือในการสูบน้ำบาดาลนานแล้วนะครับ สมัยก่อนผมอยู่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานี่ก็ยังเห็นรูปแบบอย่างนี้นะฮะแล้วตอนนี้เองผมได้เอาอุปกรณ์เหล่านี้ของกรมโยธาธิการนี้ไป ปรับปรุงไปดูแลตลอดจนเห็นนะครับว่าที่นี่เองยังใช้ระบบรูปแบบของ การจัดการด้านเรื่องของน้ำนี้ยังเป็นรูปแบบเดิมๆอยู่ ซึ่งถือว่ากำลังมีการบูรณาการที่น่าสนใจครับอุตรดิตถ์น้ำป่านี่นะครับมีปัญหาอยู่เรื่องของภัยแล้งพอสมควรขนาดเรามีเขื่อนสิริกิติ์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเขื่อนที่มีความสำคัญยิ่งของประเทศไทยของเรา แต่ตอนนี้ครับประชาชนคนไทยโดยเฉพาะผู้ใช้แรงงานตลอดจนเรื่องของชาวนาชาวไร่ภาคเกษตรกรรมยังต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือรูปแบบเดิมๆอยู่ ซึ่งถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะฮะที่เราจะรณรงค์ส่งเสริม ตลอดจนใช้กระบวนการดังกล่าวเนี่ยนะฮะเพื่อขับเคลื่อนภาคเกษตรกรของไทยเราให้เกิดความแข็งแกร่ง และก็มีน้ำอุดมสมบูรณ์ตลอดไปนะครับพรรคไทยก้าวหน้าเบอร์ 55 พยายามรณรงค์ส่งเสริมทำให้เกิดภาคเกษตรกรรมที่มีความแข็งแกร่ง และสามารถต่อรองต่อกับคู่แข่งขันในตลาดโลกได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับโปรดอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ วันที่ 14 จะถึงนี้นะฮะพฤษภานี้นะครับ มีการเลือกตั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับพรรคไทยก้าวหน้าอาสารับใช้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะภาคเกษตรกรรมของไทยแล้ว อย่างน้อยคือรูปแบบเหล่านี้นะฮะต่อไปเราอาจจะบูรณาการยกกระบวนการทั้งหมดเลย เพื่อให้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ส่งเสริมให้ชาวนาชาวไร่ได้มีการดำเนินการว่าเรื่องของการวางแผนตั้งแต่เรื่องของเมล็ดพันธุ์การผลิตตลอดจนเรื่องการตลาด